สวัสดีครับ ผมบ่าวเด่น อินทวงค์ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาถ่ายวิดีโอน้ำท่วม ที่บ้านโคกสว่างตำบลละหมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ พายุบัวลอยครับ ทำให้น้ำท่วมครับ กี่วันแล้วเนี่ย น่าจะหกเจ็ดวันได้แล้วครับ นะครับยัง ยังมีน้ำอยู่ครับเนี่ย อ่ะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก อีกหลายที่นะครับ แถวละแวกบ้านโคกสว่างตำบลละหมีครับ นาข้าวท่วม ตายหมดแล้วครับอ่ะครับไปดูกันครับ อ่ะ เจ้าของนาเพิ่นครับเพิ่นมาเบิ่งครับ ท่วมน่านเพิ่นว่ารอบนี้พายุบัวลอยนี่กับพายุยังไม่รู้รอบหลังนี่ โอ้ยตายเบิดแล้วเนาะ
เบิดแหน่รอบนี้
หน้าผมก็คือกันรอบแรกสองแรกสองสามรอบแรกบ่เป็นหยัง ก็ตายอยู่รอบนี้สงสัยแบบคงสิคงสิบ่รอดแล้วครับ
เรียบร้อยนะยังว่า บ่รอดแล้วบ่รอดแล้ว
เออเออ ครับทั้งนี้ก็ ยังท่วมอยู่ครับ หลายมือแล้วครับ นี่ครับทางเขาบ้านโคกสว่าง อ่าครับไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ไปดูนาหนองขี้ควายครับ อันนี้ ที่ขัวสะพาน บ้านเราหมีโคกสว่างนะครับ มาดูระดับน้ำครับ น้ำท่วม พายุบัวลอย และพายุอะไรอีกไม่รู้ <laughs> บัวลอยจะเพื่อนยากครับ โอ้ครับ โอ้แต่ก่อนนี้จะเป็นกอไผ่นะครับนี้ แมคโครครับเขามาทำครับ ก็เลยเห็นหมดเลยครับ ช่วงที่น้ำท่วม เอ่อช่วงช่วงไหนล่ะช่วงที่ฝนตกหนักนะครับ เมื่อเมื่อสามสี่วันที่แล้วนะครับระดับน้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับ บ้านไกลครับพี่น้อง <laughs> มาดูฝั่งนี้ครับ ครับ อาจจะมาค่ำหน่อยครับ วันนี้ โอ้ครับดูนะครับระดับน้ำครับ ก็ถือว่าระดับน้ำยังเยอะอยู่ครับทำให้น้ำที่บ้านโคกสว่างครับ ทางฝั่งโน้นนะครับยังท่วมนาอยู่ครับ แถวบ้านผมก็ยังยังท่วมอยู่นะครับ ยังไม่ ออกจาก ทุ่งนาผมเลยครับน้ำนะครับยังมีอยู่ครับ นาผมอยู่บ้านนาซิงครับ อยู่ เหนือขึ้นไปอีกครับ โอ้น้ำครับ ถ้าได้น้ำนี้ไป ทำการเกษตรนั้นน่าจะดีครับเนี่ยหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนนี้ไม่รู้น้ำมาจากไหนครับหน้าแล้งนี้ มิดซิลีครับผมมีหอดน้ำครับ <laughs> น้ำน่าจะ โอ้ขี้ตะกอนเยอะแยะครับตรงนี้แบบว่าเป็นปุ๋ยนี่น่าจะดีมากเลยครับเนี่ยเอาไปทำการเกษตรนะครับ ความคิดไอเดียแบบมันเจิดจริง ๆ ครับ <laughs> มันเจิดจริง ๆ ครับ <laughs> แต่คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าทุกอย่างมันคืองบประมาณนะครับ มหาศาลครับ <laughs> ที่จะกักเก็บน้ำไว้นะครับ เอาไปใช้หน้าแล้งนี่ คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าหน้าฝนน้ำท่วมครับ อ่ะโอเคครับ มาถ่ายระดับน้ำห้วยมังอี ที่ขัวสะพานบ้านเรามี โคกสว่างตำบลละมีอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ ก็ ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ